สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาบอกสูตรวิธีทำน้ำเขียว ง่ายๆครับ มือใหม่ก็ทำได้นะครับ ก็มีแค่2อย่างเองนะครับ ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ครับคืออามิอามิ จะหาซื้อได้ตาม เพจครับ ในกลุ่มอย่างเงี้ยมีครับไม่เพื่อนๆหาดูได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ผมก็ซื้อมาจากในเพจเหมือนกันนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ เป็นลำครับ ลำครับ แค่นี้ครับ 2อย่างแค่นี้ เราก็ทำน้ำเขียวได้แล้วนะครับ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไร มากมายครับ ก็แค่ ใส่ลำครับ 1ช้อนครับ แค่นี้ แล้วก็เป็น อามิอามิ 1ช้อนเหมือนกันครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำครับ นี่ครับ แล้วก็ตี ให้น้ำให้เข้ากันเลยนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ สูตรนี้ผมใช้แค่3วันก็เขียวแล้วนะครับ ไม่ยากครับ แบบนี้ใครๆก็ทำได้ครับ ยิ่งเป็นมือใหม่ มีแค่2อย่างแค่นี้ไม่ยุ่งยากเลย น้ำที่เราใช้ก็ ประมาณ 20 ลิตรก็ได้ครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไปครับ คนให้เข้ากันแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะพา ไปเทใน ที่เราเตรียมน้ำไว้นะครับ ไปเลยกันเลยครับ อันนี้เลยครับ น้ำที่เราเตรียมไว้ครับ ประมาณ 20 ลิตรได้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีภาชนะที่ใหญ่กว่านี้ก็ ใช้จำนวน อามีกับลำเยอะกว่านี้อีกเท่าหนึ่งก็ได้นะครับ เราก็ใช้ที่กองเนี่ยที่ช้อนปลาเรานี่แหละครับ กองครับ ผมมีมือเดียว ก็ลำบากหน่อยครับ วางไม่ได้แล้ว <laughs> ใช้อย่างนี้แล้วกัน จะได้เรื่องไหมเนี่ย นี่นะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปทีไปทันอะไรใส่ไปเลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็ล่อนครับ เอาแต่กากไว้อย่างเดียวครับ กากมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ล่อนไป นี่ครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากจริงๆครับ เราก็หมั่นคนเช้าเย็นนะครับ ตอนนี้ก็คนน้ำให้เข้ากันก่อนนะ โอ้คนแรง <laughs> น้ำกระชอก น้ำกระชอก คนเบาๆ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูครับ อีก3วันจะเป็นยังไงครับ จะเขียวจริงเปล่าครับ